การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนคำสาปร้ายเจ้าชายในฝัน เรื่องนี้แนะนำมาจากน้องภูค่ะ ต้องขอโทษน้องภูด้วยนะ ที่ทำได้แค่ตอนเดียวจบ เนื่องจากซีรีส์เนี่ยคิวยาวเอียดๆเลย แต่รับรองว่าตอนนี้ดูแล้วอารมณ์ดีแน่ๆค่ะ เพราะพี่ทำเป็น love comedy
เจ้าชายมากัส นี่ก็เข้าพรรษาแล้ว อย่าทรงดื่มอีกเลยนะพะยะค่ะ
โอ้ย งดลงงดเหล้าเข้าพรรษา ข้าไม่สนใจหรอก
แต่ท่านโหทำนายว่าพระองค์จะมีเคราะห์
เคราะห์เคอะอะไรล่ะ เคาะกะละมังอะสิ ไปปะเจ้าองครักษ์ ถ้ามันว่างมากนัก เจ้าก็ไปออกกำลังกายกับเจ้าหมีทองคำโน่นไป
เฮ้ย พระองค์นะพระองค์ไม่เคยเชื่ออะไรใครเลย
ปล่อยไปเถิดท่านองครักษ์ไม่เห็นโลงศพย่อมไม่หลั่งน้ำตา ไม่เห็นลาบย่อมไม่สั่งข้าวเหนียว
โอ้ย สงสัยว่าข้าจะแห้ง รู้สึกอยากจะอาเจียน ไม่ไหวละ ตรงนี้ล่ะ เฮ้ย
แย่แล้วเจ้าชายหล่นลงไปในลำธารต้องคำสาปรีบไปช่วยพระองค์เร็ว
โถ่เอ้ย มากัส ดื้อเหลือเกิน ท่านโหก็ทำนายเอาไว้แล้ว ว่าหากเจ้าไม่เลิกเหล้าเข้าพรรษา เจ้าจะมีเคราะห์
กระหม่อมก็ได้กล่าวเตือนพระองค์แล้วพะยะค่ะแต่พระองค์ก็ไม่ฟังเช่นกัน
เอาเถอะ มันเกิดขึ้นแล้ว ยังไงก็ต้องแก้ไขกันต่อไป ที่มากัสยังไม่ฟื้น น่าจะเป็นผลจากคำสาปลำธารนั่น
โธ่เจ้าชายมากัสของกระหม่อม
ผู้ที่โดนคำสาปลำธารนั่นจะโดนลงโทษ จนกว่าจะมีคนมาแก้คำสาปได้
นี่ข้าโดนลงโทษให้มาหลอกหลอนหญิงสาวในฝันอย่างนั้นเหรอ
น่ะ นั่น
เห็นทีคงจะเป็นเรื่องจริง แต่ไม่เป็นไร น่าสนุกดี <laughs> ดีจัง แต่ละคืนมาไม่ซ้ำที่เลยนี่นา
น่ะ นี่ฉันฝันเหรอ หมา หมาหอน
ไงจ๊ะ เบบีช่วยไม่ได้นะ วันเนี้ยเป็นคิวของบ้านเจ้า มาไม่นะ หรือว่าวิญญาณเจ้าชายที่เขาลือกัน ไฮหวัดดี กำลังฝันดีหรือเปล่าจ๊ะ จ้า ก็ผีไง
อะไรนะหญิงสาวในเมืองฝันหนีดีฝ่อกันไปหมดเฮ้ยท่านโหข้าจะทำอย่างไรดีนี่มากัสก็ยังไม่ฟื้นขึ้นมา
ไม่เป็นไรหรอกพะยะค่ะองค์ราชา ปล่อยให้ทรงหลับและหลอกหลอนผู้อื่นไปก่อน
ท่านโหพูดแบบนี้แสดงว่าจะมีสตรีนางหนึ่งที่ทำให้มากัสฟื้นขึ้นมาได้ใช่หรือไม่
พะยะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นท่านโหไปประกาศให้ทั่วเมืองนะว่าหากสตรีใดทำได้ข้าจะให้อภิเษกกับมากัส
นี่คืนเนี้ยมีหวังคิวเธอแน่ๆยายมาช้า
เฮ้ย บอกกี่ครั้งแล้ว ฉันชื่อมาชา ไม่ใช่มาช้า
ถึงองค์ราชาจะทรงประกาศว่าผู้หญิงคนไหนทำให้เจ้าชายเข้าร่างได้ จะให้อภิเษกก็เถอะ ฉันก็ไม่อยากฝันแบบนั้นแล้วอ่ะ
มาเหอะ รู้จักมาช่าน้อยไป ฉันไม่กลัวหรอกน่ะ จ๊ะเอ๋ วันนี้เป็นคิวเจ้าสินะ สาวน้อย เฮ้ย คนเขาจะหลับจะนอนให้เป็นสุข พวกแมลงหวี่แมลงวันก็มา ไปเล่นตรงโน้นไป น่ารำคาญ นี่เจ้าว่าใครแมลงหวี่แมลงวันฮะ ก็พระองค์ไง หลอกหม่อมฉันไม่ได้หรอกนะ จ้างให้ก็ไม่กลัว บังอาจเป็นแค่สามัญชน บังอาจเป็นอาของหม่อมฉันเอง เป็นแค่สามัญชนอยู่แล้วเพคะ ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ข้าจะลงโทษเจ้า เฮ้ย เป็นดวงจิตแบบนี้ ทำอะไรหม่อมฉันไม่ได้หรอกเพคะ แน่จริง เข้าร่างตัวเองให้ได้ก่อน แล้วค่อยมาสู้กัน
เฮ้ย ฝืนเถิดพะยะค่ะ เจ้าชายมากัส จะเจ้าชายมากัส
น้อยยายผู้หญิงสามัญชนนั่น เป็นยังไงล่ะ ตอนเนี้ยข้าเข้าร่างได้แล้ว
ว้าว นางเป็นใครพะยะค่ะ กระหม่อมจะรีบไปนำตัวมา
รู้หน้าที่ดีมาก รีบไปนำตัวมาให้เร็วที่สุด ลูกไม่ยอมนะพะยะค่ะ ท่านพ่อต้องสั่งสอนนาง
<laughs> น่ารักน่าเอ็นดูเจ้าชื่อมาชาสินะมากัสสงสัยลูกต้องสั่งสอนหลังอภิเษกกันเองแล้วล่ะ
อะอภิเษกหมายความว่าอย่างไรพะยะค่ะ
<laughs> ก็หมายความว่าหากสตรีใดในอาณาจักรทำเจ้าฟื้นขึ้นมาได้พ่อก็จะยกลูกให้กับหล่อนนะสิ
ทท่านพ่อ โถ นี่ข้าตกหลุมพรางโครมเบ้อเร่อเลย ไงล่ะเพคะ เจ้าชายมากัส กษัตริย์ตัดแล้วไม่คืนคำซะด้วยนะ เจ้าชายคงปฏิเสธไม่ได้แล้วล่ะ มาชา เจ้ามันร้ายกาจ เจ้ามันแม่มด
<laughs> กัดกันแบบนี้เขาว่าลูกจะดกนะพ่อขอให้มีความสุข
<laughs> ขอบพระทัยเพคะ องค์ราชา เอ้ย เสด็จพ่อ โถท่านพ่ออะ
เอาน่ามากัส ลูกควรเป็นฝั่งเป็นฝาได้แล้ว
เป็นคนก็ดีแล้วพะยะค่ะ ทำไมต้องเป็นฝั่งเป็นฝาด้วย เขาว่ากันว่าตอนเป็นเด็กฝันอยากเป็นนั่น อยากเป็นนี่ แต่โตมาไม่ได้เป็นนั่น ดันเป็นนี่เฉยเลย ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม ฮากันวันละนิดค่ะ อย่าลืม support ให้กันด้วยการ subscribe และกระดิ่งช่อง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายนะคะ